ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ how to stay together ก็คือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับผู้ป่วยนะคะที่ใช้ยาเสพติดหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับครอบครัวนะคะ ก่อนอื่นนะคะญาติลองตอบคำถามของตัวคุณเองนะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อผู้ป่วยเข้ารับการบำบัดรักษานะคะไม่ว่าผู้ป่วยจะรักษาอยู่ในขณะที่เป็นผู้ป่วยนอกนะคะหรือว่านอนโรงพยาบาลก็ตามนะคะอันนี้ให้ลองตอบคำถามตัวคุณเอง ซึ่งนะคะคุณอาจจะรู้สึกวิตกกังวลอยู่หรือเปล่านะคะว่าเขาจะกลับไปใช้อยู่ไหม หรือบางครั้งก็มีความรู้สึกผสมกันระหว่างความรักกับความโกรธที่คุณมีต่อเขา หรือบางทีคุณอาจจะคิดมากเกินไปเกี่ยวกับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ของตัวคนไข้เองนะคะและบางทีคุณก็อาจจะต้องสังเกตหรือเฝ้ามองเขาในทุกๆเวลาว่าเขามีพฤติกรรมยังไงบ้างนะคะและที่สำคัญเลยคุณก็เกิดความไม่แน่ใจแล้วว่าคนไข้มาบำบัดแบบนี้เขาจะสามารถหยุดใช้ยาเสพติดได้จริงหรือเปล่า นะคะเขาจะกลับไปดื่มสุราหรือไม่นะคะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆเขาจะกลับไปสูบบุหรี่อยู่ไหมต้องเลิกบุหรี่ด้วยหรือเปล่านี่คือเป็นความกังวลที่จะเกิดขึ้นกับญาตินะคะ เรื่องสำคัญเลยที่ครอบครัวควรจะรู้นะคะคืออย่างแรกเลยคนที่กำลังเลิกยาเสพติดเนี่ยจำเป็นต้องรู้ข้อจำกัดในการใช้ชีวิตของตนเองและก็สัญญาณการกลับไปเสพซ้ำค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจำกัดการเดินทางการจัดตารางชีวิตนะคะการดื่มสุราหรือแม้แต่อารมณ์ที่จะเกิดขึ้นที่เขาจะต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงอารมณ์หงุดหงิดหรืออารมณ์เศร้าตามมาค่ะ และการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่2เลยก็คือคนที่กำลังเลิกยาเสพติดนะคะจำเป็นต้องจัดการกับสัญญาณการกลับไปเสพซ้ำเป็นเรื่องแรกของชีวิตเลยคือให้เขารู้ตัวเองว่าโอเคถ้าคุณมีอารมณ์แปรปรวนนะคุณหงุดหงิดหรือได้ยินสิ่งที่ไม่ดีนะคะเป็นโอกาสที่จะกลับไปเสพซ้ำคุณจะทำยังไงที่จะหยุดอารมณ์หงุดหงิดของตัวเองและเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นๆที่เบี่ยงเบนความรู้สึกนั้นแทนนะคะอันนี้คือสิ่งแรกเลยที่เขาต้องตระหนักในตัวเขานะคะซึ่งบางครั้งเราจำเป็นต้องเตือนเขาด้วย และเรื่องที่3เลยก็คือคนที่กำลังเลิกยาเสพติดและสมาชิกครอบครัวต้องเห็นความสำคัญของการป้องกันการกลับไปเสพยาซ้ำมากกว่าเรื่องอื่นๆค่ะ ก็คือถ้าเรารู้ว่าเขาเกิดอารมณ์หงุดหงิดเวลาที่เราพูดคำพูดไหนแล้วมันทำสะกิดใจเขาแล้วหงุดหงิด จะก่อให้เกิดการใช้ยาเสพติดอีก บางทีญาติจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงแล้วค่ะ เราต้องปรับตัวเพื่อเขาร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าการเลิกยาเสพติดไม่เฉพาะเพียงตัวคนไข้คนเดียวที่เขาจะฝ่าฟันมันไปได้ เขาต้องอาศัยแรงกาย แรงใจจากครอบครัวเลยที่จะช่วยหนุนนำให้เขาสู้กับอารมณ์ของตัวเองได้ค่ะ เรื่องที่ 4 เลยนะคะ ผู้ที่กำลังเลิกยาเสพติดจำเป็นต้องรักษาสภาพการใช้ชีวิตที่พอดีให้มากกว่าก่อนการติดยาอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมตั้งแต่ตื่นนอนนะคะ การใช้โทรศัพท์นะคะ การควบคุมการใช้เงินนะคะ หรือแม้แต่การทำกิจกรรมเสริมก็คือการออกกำลังกายหรือรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และสำคัญเลยคือการหลีกเลี่ยงกลุ่มที่จะกระตุ้นให้เขากลับไปใช้ยาเสพติดอีกค่ะ และเรื่องที่ 5 เลยนะคะ ก็คือการเลิกยาเสพติดเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ ต่อเนื่องกัน และทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเลิกยา เช่น การมีเพศสัมพันธ์ปกติ การปรับตัวใหม่ๆ ตลอดจนการทำให้คนรอบข้างไว้วางใจก็จะค่อยๆเกิดขึ้นค่ะ และข้อที่ 6 นะคะ ก็คือสมาชิกครอบครัวจะวิตกกังวลเกี่ยวกับการกลับไปใช้ยาซ้ำของผู้เลิกยาเสพติดค่ะ คราวนี้ลองตอบคำถามนะคะ ตัวคุณนะคะ และครอบครัวนะคะว่าข้อไหนที่เราสามารถทำได้โดยที่เราไม่ลำบากใจที่จะทำนะคะ ข้อใดที่คุณลำบากใจที่จะทำนะคะ ลองจดรายการไว้นะคะ เพื่อเราจะได้ไปพูดคุยกันกับครอบครัวของเรานี่แหละนะคะ และมีวิธีใดบ้างที่จะช่วยเหลือกันได้ในการเผชิญความจริงทั้ง 6 ข้อนี้นะคะ ลองช่วยกันคิดนะคะ ร่วมกันกับตัวคนไข้เองแล้วก็ญาตินะคะ เพื่อจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ กับกระบวนการบำบัดรักษาค่ะ ค่ะ การปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกับผู้ป่วยนะคะ ก็สรุปได้ดังนี้เลยค่ะ ประการแรกเลยนะคะ ก็คือเรียนรู้ที่และก็ยอมรับข้อจำกัดในการอยู่ร่วมกันกับผู้ป่วยโดยญาตินะคะ จำเป็นต้องให้เวลากับเขามากขึ้นค่ะ
ประการที่2นะคะก็คือเรียนรู้สัญญาณเตือนการกลับไปเสพซ้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของคนไข้ อารมณ์เสียใจ อารมณ์โกรธ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หรือแม้แต่การเฉลิมฉลองในเทศกาลต่างๆค่ะ ประการที่3ก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับตัวกระตุ้นและวิธีการจัดการกับตัวกระตุ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพบปะกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดิมนะคะ มีการชักชวนกันได้หรือการเครียดนะคะ ก็ต้องหาวิธีการที่จะจัดการในการออกกำลังกายเป็นต้นค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือการฝึกการสานสัมพันธ์ที่ดี แน่นแฟ้นขึ้น นะคะ จากการให้เวลาซึ่งกันและกัน แล้วก็ตลอดจนการสื่อสารหรือพูดคุยในทางบวก ชื่นชมเมื่อเขาทำได้ นะคะ ข้อ5นะคะ เราต้องอดทนกับกระบวนการเลิกยาเสพติดนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด4ระยะมา ตั้งแต่ระยะแรกคือระยะที่เขาขาดยาใหม่ๆ ระยะที่2ระยะฮันนีมูนที่หยุดได้ในช่วงแรก ระยะที่3ระยะฝ่าฟันอุปสรรค และระยะที่4ซึ่งเป็นระยะคลี่คลาย ระยะเหล่านี้นะคะ มีระยะเวลาทั้งสิ้นประมาณ4เดือนนะคะ แต่ว่าการที่คนไข้จะหยุดยาได้จริงๆ ต้องไม่ใช้ยาเสพติด1ปีขึ้นไปค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือมีจุดมุ่งหมายร่วมกัน จับมือกันเดินก้าวไปสู่เป้าหมายนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน และทุกครอบครัวนะคะ